สำหรับแต้ม Ascendancy Point หรือว่าแต้มไอตัวอาชีพเสริม เราจะได้ทั้งหมด 8 แต้ม มันจะให้เราทั้งหมดแค่ 8 แต้มเท่านั้นนะตอนนี้ไม่มีเยอะกว่านี้นะครับ สูงสุดแค่ 8 แต้ม 4 แต้มแรกคุณจะได้จากโหมดเนื้อเรื่องใน Act ที่ 2 กับ Act ที่ 3 ที่เป็นการเล่นรอบแรก Act 2 จะได้ 2 แต้มแรก Act ที่ 3 จะได้อีก 2 แต้มรวมเป็น 4 เติมเกม Path of Exile 2 เข้าไวผ่อนได้ได้เงินคืนที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวผ่อนได้ 24 ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมาย เติมเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน เติมไลน์มีทีมงานคอยดูแลจะปัญหาหรือโปรไหนก็ไม่ต้องกังวล เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop Act 2 จะได้จากไอตัว Trial of Sekhemas Act 3 จะได้จาก Trial of Chaos แล้วเวลาคุณมาเล่นอีกรอบหนึ่งที่มันเป็น Act 2 Cruel Act 3 Cruel Quest พวกนี้มันจะทำไม่ได้ มันขึ้นมาก็จริงแต่ว่ามันจะทำไม่ได้ คุณจะไม่ได้แต้มเพิ่มแล้วจากตรงนั้น ก็เท่ากับว่าในการเล่นโหมดเนื้อเรื่อง คุณจะได้แต้มแค่ 4 แต้มแรก ส่วนอีก 4 แต้มหลัง คุณจะได้ในช่วง End Game วิธีการที่คุณจะได้แต้มตั้งแต่แต้ม 5 6 7 8 จะมีอยู่ 2 อย่าง อย่างแรกคือลงด่าน Sekhemas โดยใช้ไอตัวจินบายาตัวนี้ ถ้าคุณจะลงให้มันได้รวดเดียวแต้ม 5 6 7 8 เลย คุณต้องหา map หรือว่าไอตัวจินบายาที่มันมี number of trial ขึ้นมาว่า 4 แล้วคุณต้องเล่นให้มันผ่านด่านทั้งหมด 4 ด่าน 4 ชั้น คือต้องฆ่าบอสทั้งหมด 4 ชั้น คุณก็จะได้แต้ม 5 6 7 8 มาจนครบ ซึ่งผมลงแค่ 3 ชั้น ก็เลยได้แค่แต้ม 5 แต้ม 6 มา ส่วนชั้นที่ 4 เนี่ย เล่นยังไงก็ยังคงเล่นไม่ผ่านอยู่ อีกวิธีหนึ่งใช้ไอตัว map ตัวนี้ Inscript Ultimatum มาลงในตัว Trial of Chaos ที่มันมี Number of Trial ทั้งหมด 10 ชั้น 10 ด่าน ซึ่งตรงเนี้ยหลายคนก็สงสัยกันอยู่ แล้วก็หลายคนก็สอบถามมาว่าสรุปแล้วลงด่านไหนแม่งง่ายกว่ากัน หลายๆ คนเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมา เขาแนะนำให้ลงตัวนี้มากกว่า คือมาลงไอ้ตรงตัว Act 3 Trial of Chaos เขาบอกว่ามันง่ายกว่า เพราะไอ้ด่าน 2 เป็น Act 2 ไอ้ตัว Trial of Sekhemas เวลาเราโดนโจมตีค่า Honor เราจะลดลง แล้วมันก็จะชอบมี debuff อะไรแปลกๆ บางที debuff แม่งแบบเราอุตส่าห์ทำ Honor มาเยอะๆ แล้วมันก็ลด debuff เราหายไปอะไรสไตล์ประมาณนั้น debuff มันค่อนข้างจะกวนส้นตีน ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองลงไอ้ตัว Trial of Chaos ดูซิว่าผมจะได้แต้ม 7 แต้ม 8 มาจนครบหรือยังด่านพวกนี้เช่นเดิมมันจะมี debuff ให้คุณก็เสียเวลาอ่าน debuff ซะหน่อย มันเป็น debuff ที่มันบังคับให้เราเลือกเลี่ยงไม่ได้ บางทีอ่านแล้วเราก็อาจจะต้องตัดสินใจดูว่า Debuff อันไหนมันมีผลกระทบต่อตัวละครเราน้อยสุด เราเลือกอันไหนแล้วมันจะสามารถทำให้เราพอจะเล่นได้หรือพอจะเล่นผ่าน เรื่องพวกนี้บางทีแม่งก็ตอบยาก บางคนบอกว่าต้องไม่เลือกอันนั้นต้องไม่เลือกอันนี้ แต่ว่าบางบิวบางตัวละครมันก็อาจจะไม่ได้เหมือนกันซะทั้งหมดนะ พวก debuff พวกนี้มันไม่ได้อยู่แค่ด่านที่เราเลือกด่านเดียวนะ แต่มันจะอยู่ไปตลอดเลยนะครับ ไอ้ด่านตัวเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับความแรงความถึกของตัวละครเรา เราจะโดนโจมตีบ้างตราบใดที่ยังไม่ตายห่าก็ไม่เป็นไร มันจะไม่ได้เหมือนกับที่เราเข้าไปด่านตัว Trial of Sekhemas ที่จะขึ้นอยู่กับตัว Honor ด้วย ดังนั้นหลายๆ คนที่เล่นมาเขาถึงบอกว่าเล่นด่านนี้โอกาสผ่านโอกาสได้แต้มเนี่ยง่ายกว่า เวลาเราเล่นผ่านดันผ่านด่านมาเรื่อยๆ มันก็จะมาถึงห้องบอส ดันพวกนี้เราจะต้องเล่นทั้งหมด 10 ดัน ใน 10 ดันมันจะคั่นด้วยห้องบอส อยู่ที่ดันที่ 4 ดันที่ 7 แล้วก็ดันที่ 10 บอสแต่ละตัวก็จะมีความยากง่ายสลับกัน แล้วบอสมันจะสุ่มเกิด ไม่ได้หมายความว่าบอสด่านที่ 4 จะเป็นตัวเดิมเสมอไป บอสด่านที่ 7 จะเป็นตัวเดิมเสมอไป จะสุ่มเกิดสุ่มสลับกันใน 3 ตัวนี้ อย่างบอสบาลัก the Sky Seer บอสตัวนี้จะเป็นบอสที่ค่อนข้างยากที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมา ลักษณะคือมันจะบินไปบินมาทั่ว map แล้วก็ปล่อย skill ออกมาเป็นวงกว้าง ที่สำคัญคือ skill ทอร์นาโดตัวนี้ ถ้าคุณเดินหลบพลาด เดินหลบไม่พ้น ก็จะตายเหมือนที่ผมโดน วิธีการเล่นให้มันผ่านคุณก็ต้องหลบตัว skill ของ monster หรือว่าของบอสให้ดีๆ แล้วก็พยายามทำ damage คือยิ่งทำ damage ได้ไวเท่าไหร่ โอกาสที่จะชนะง่ายขึ้นมันก็มีมากขึ้นเท่านั้น ส่วนบอสที่เข้ามาในด่านแบบนี้ก็จะเป็นบอสที่ชื่อว่า Axemaul หรือ Axman Axemaul The Beast Lord เวลาเกิดมันจะเกิดอยู่ชั้นข้างบนก่อน เราก็ต้องเดินบันไดขึ้นไป มันจะมีบันไดอยู่ตรงกลาง อันนี้ผมก็เดินงงๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าเพิ่งเจอบอสตอนที่เล่นเนี่ยเพิ่งเจอบอสตัวนี้เป็นครั้งแรก เราจะต้องเดินบันไดขึ้นมา มันก็จะอยู่ด้านบน ค่อยๆทำ damage พอทำ damage มันไประดับหนึ่ง มันก็จะกระโดดบินไปบินมาครับ ตัวนี้จะมีอารมณ์คล้ายๆคิเมล่านะครับ เหมือนมี3หัว มีปีก มีหาง เนี่ยบอสมันก็จะกระโดดขึ้นกระโดดลง พอเราทำ damage มันได้ระยะหนึ่งเลือดมันลดไปได้ระดับหนึ่ง มันก็จะเปลี่ยนที่ เราก็ต้องคอยดูดีๆ ถ้าทำ damage ได้ไว ก็จบได้ไว ก็ตามที่บอกเลยครับว่าบอสพวกนี้มันก็อยู่ที่ damage เราเยอะไม่เยอะนะครับ ถ้า damage เยอะปิด damage ได้ไวก็โอเคไป ส่วนบอสตัวที่ง่ายที่สุดก็จะเป็นตัวนี้ มีชื่อว่าเชซ่านะครับ เชซ่าหรือว่าเชซ่า The Feather Plague มันจะไม่ค่อยขยับไปไหน จะอยู่นิ่งๆ ทำให้เราสามารถทำ damage มันได้ burst damage มันได้ค่อนข้างจะไว เนี่ยจะเห็นว่ามันค่อนข้างจะตีได้ง่ายตายได้ง่ายกว่าบอสตัวอื่น หลังจากเราลงดันครบทั้ง 10 ดันและตีบอสครบในดัน 3 ตัวบอสตัวสุดท้ายที่เราตีมันจะ drop ไอเทมให้ ตัวไอเทมเราจะต้องเอามาใช้กับตัว Trial Master Tower ตัวนี้จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ส่วน ส่วนซ้ายส่วนกลางและส่วนขวา อันเนี้ยมันจะ drop ตามบอสที่เราตี อย่างบอสตัวที่มันยากที่สุดมันจะ drop ส่วนซ้าย ชื่อว่า Deadly Fate เอามาวางเข้าไป แล้ววิธีที่เราจะทำให้มันได้ครบก็คือเราจะต้องเอาไอ้ตัว map ไปลงใหม่อีก 2 รอบเพื่อที่จะไปลุ้นว่าบอสตัวสุดท้ายมันจะเป็นบอสอะไร ถ้ามันได้บอสซ้ำกัน เราก็จะได้ชิ้นส่วนซ้ำกัน ดังนั้นการลง 3 รอบ เราจะต้องไปลุ้นจะต้องไปสุ่มว่าบอสตัวสุดท้ายมันจะให้ไอเทมอะไร ซึ่งจริงๆแล้วมันมีวิธีแก้ง่ายๆอยู่อีกวิธีหนึ่ง คือคุณลงแค่ 2 รอบไปก่อน ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาลง 2 รอบแรก มันจะไม่ค่อยออกไอเทมซ้ำให้คุณ ไอเทมที่มันได้ยากที่สุดเท่าที่ผมเล่นมาหลายๆ รอบ มันจะเป็นไอเทมส่วนหน้าที่เป็นส่วนกลางแต่ว่าไอเทมซ้ายไอเทมขวาเนี่ยจะได้ค่อนข้างง่าย หากเราลงหลายรอบแล้วเราได้ชิ้นส่วนหน้ากากไม่ครบสักที วิธีหนึ่งก็คือเรามาหาตัว NPC ที่ชื่อเอาว่าแล้วก็กด Currency Exchange เลือกของที่ต้องการเป็นชิ้นส่วนที่เราขาดหายไป จะเป็นชิ้นส่วนกลางชิ้นส่วนซ้ายชิ้นส่วนขวาก็แล้วแต่เราก็ลองเช็คดูว่ามันเป็นค่าประมาณกี่ Exor อย่างของผมผมขาดชิ้นส่วนที่มันเป็นใบหน้าส่วนกลาง ผมก็ต้องการใบหน้าส่วนกลาง 1 ชิ้น ของที่จะแลกเปลี่ยนก็เป็น Exor พอมันมาเทียบดู 1 ชิ้นมันจะตกอยู่ที่ 10 Exor ผมก็กดตกลง place order ลงไป เพียงแค่แป๊บเดียวมันก็จะมีคนแลกเปลี่ยนมาแล้วครับ เราก็กดรับแค่นี้เองนะครับ มูลค่าประมาณ 10 Exor ก็สามารถหาได้ในตัว NPC ที่เป็น Currency Exchange ในตัวเกมเลย ไม่จำเป็นจะต้องไปใช้เว็บเทรด หลังจากได้ชิ้นส่วนมาครบ เราก็เอามาใส่เข้าไปช่องตัวนี้ให้มันครบชิ้นส่วนของมัน ซ้ายกลางขวา ใส่เข้าไปเรียบร้อยก็กด unseal ประตูมันก็จะเปิด ตรงนี้มีข้อระวังนิดหนึ่ง คือคุณต้องไปยืนใกล้กับประตู ถ้ายืนห่างประตูเกินไป มันจะไม่ยอมให้เราใส่ตัวซีลต้องเข้าไปยืนใกล้ๆ พอเข้ามาแล้วขึ้นลิฟต์ไป อันนี้ยังไม่จบยังไม่ได้แต้มเลย เราจะต้องไปสู้กับ last boss ซึ่งผมบอกเลยว่ายากมากๆครับ คือบอสมันมีทั้งความแรงมีทั้งความถึก ใครที่เคยดูช่องผมมาหรือดูมาหลายๆคลิปจะเห็นว่า minion ผมมันละลายเลือดบอสได้ค่อนข้างไวแต่กับบอสตัวนี้มันตีช้ามากครับ The Trial Master ครับ คือมันตีไม่ค่อยเข้าเลยครับ แล้วก็ skill ของบอสมันค่อนข้างจะแรง ต้องคอยหลบให้ดีฮะ เนี่ยโดนไปทีนึงนี่ถึงกระจุกครับ เกราะหายเลือดหดหมด ใครที่เล่นสายอื่นที่ damage แรงๆ คุณอาจจะเข้าไปสู้ได้นะ แต่ใครที่เล่นสาย Witch Minion ผมบอกเลยว่าคุณยืนอยู่ห่างๆครับ คอย buff คอยอะไรยังไงยืนอยู่ห่างๆ อย่าเข้าไปใกล้บอสมากเกินไป เนี่ยพอเข้าไปใกล้โดน skill ก็ไม่ไหวไม่รอด ดังนั้นในด่านเนี้ยว่ากันตรงๆ คือถ้าคุณมีเพื่อนที่เขาสามารถช่วยคุณได้เนาะบิวเพื่อนเรามันมี damage สูงๆ หรือใครที่จะไปจ้างใครลงอันนั้นก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความสะดวกแล้วแต่อะไรยังไง แต่ถ้ามีเพื่อนให้เพื่อนช่วย ก็จะเป็นการดีเพื่อนที่ทำ damage เยอะๆ burst damage ได้แรงๆ ไวๆ เพราะเนี่ยคุณดูเลือดบอสเยอะมากครับ อันนี้ทำ damage ไป 7 ล้านกว่า เลือดบอสยังเพิ่งลดไปสักประมาณ 30% เท่านั้นเอง 7-8 ล้านนะฮะ คุณดูเลือดบอสข้างบน คือบอสมันมีเลือดอยู่สักประมาณ เกือบจะ 30 ล้านได้มั้ง เนี่ย20 กว่าล้านแล้วเลือดยังไม่ลงนะฮะ25 ล้านนะครับ เลือดบอสมีอยู่ประมาณ 25-26 ล้าน ต้อง burst damage กระจุยกระจายครับ ถ้า damage คุณไม่ถึงก็เป็นด่านหนึ่งที่ผ่านค่อนข้างจะยาก ดังนั้นใครที่อยากจะได้แต้ม 7 แต้ม 8 โดยการมาลงไอ้ Trial of Chaos ผมแนะนำว่าคุณควรจะมีเลเวลตัวละครของคุณเอง สักประมาณเลเวล 85 ขึ้นไป หรือถ้าเลเวลไม่ถึง 85 คุณก็ต้องมี build ที่มันมี build burst damage แรงจริงๆ มันถึงจะผ่าน หลังจากผ่านก็เข้ามาคุยที่ Altar of Ascendancy คุณก็จะได้แต้มสุดท้ายมาแล้ว 2 แต้มสุดท้ายแต้ม 7 แต้ม 8 ก็เป็นอันจบกระบวนความในการจะได้แต้ม Ascendancy ทั้งหมด 8 แต้ม ทีนี้เสริมเพิ่มเติมนิดนึงในความยากง่ายว่าสรุป Chaos หรือ Sekhemas มันยากมันง่ายกว่ากันสำหรับใครที่ Burst Damage Damage แรงๆ ผมก็มองว่าคุณเอามาลง Chaos มันง่ายกว่า เพราะ mechanic ของ Chaos มันไม่โหดเท่า Debuff ของ Chaos มันไม่ได้โหดเท่าไอตัว Sekhemas แต่ถ้าใครที่ชอบแนวเล่นแบบ Puzzle แก้ทางไม่อยากเจอ Last Boss ที่มันโหดมากเท่านี้ คุณไปลงตัว Sekhemas ก็อาจจะโอเค ยังไงก็ลองดูความเหมาะสมตามบิวตามแต่ตัวละครแล้วกัน ถ้าเล่นไม่ผ่านจริงๆ ก็อย่างที่ว่าลองหาเพื่อนมาช่วย เพราะตัวผมเองเนี่ยผมลงมาเล่นแล้วก็รู้สึกว่าเกมมันยากมากๆ ตัวบอส last boss มันค่อนข้างจะยากก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วกันครับสำหรับการได้แต้ม Ascendancy ทั้งหมด 8 แต้ม